สวทุกคนตอนนี้น้องเอ๋ยมาอยู่ที่นี่ห้านขายซัมซุงค่ะจะมาถามราคาว่ะราคาซัมซุงอยู่หัวน้ำ้าครับ ได้ข้อมูลมามันต่างกันบอกคันนี้โอเคเนาะเดี๋จะชื่ออยู่นะอยู่นี่เนาะจะมี Samsung อยู่ตู้ตัวหนึ่งอยู่ที่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามาเปิดน้ำกันเนาะตู้เอสองเฮ้ยเอเฮ้ยสอเอสองห่อสอันนี้ราคาขาดเท่าไหร่ตัวนี้ A2 1S มันจะมีสามราคาตัวนี้ คันแมนตัวอามสิบกิกราคาจะอยู่ที่ล้านหกแสนาันตัวหกิบกิกจะเป็น 1, 19, ล้านแปด้วเก้ารี้ร้อยสอกิกต่รอยสอนกิกก็เป็น 2, 19, น 2> องล้านเก้าสิบเองล้านเกสิบาแล้วก็ S หมันจะเป็นเอสองหนึ่งอสองแล้วน่าบนีเนาะ <B umi S 2> มนี<ด>้เ่ยอสองครัแป๊บหนึ่งอันที่ว่า S ทีได้บอกมาเนาะว่า Samsung ซีสองดีกว่าน้องเลยได้หมายไว้ขนาะดมาอยู่เราเขายังบบได้มีมาเถอะน้องยังบ่ได้มาหอดเหลือตอนนี้มีอยู่ซัมซง A ห้าหนึ่ง 51, แล้วก็กับ A 7 1็ดห A เจอันนี้ราคาเท่าไหร่ตนนัวนี้ราคาปกติจะเปลี่ยนซีร้านสามแล้วทรงนี้มีโปรโมชั่นสน่วนลดสองเซนเหลือซ<อ>ีร้าหนึ่งเซน้าน้องเอ๋ยมาถือสองโปรโมชั่นคือว่ามีลด 2องอ,องแซมมีรุ่นสองแซมเฉพกสว่างนี่านั้นสะพ,อพอสว่วงนี้แม่อันนี้มันเป็นของไทยบริวารเม็ดอินชัน้า China คือเม็ดอินช i n น้นี่เม็นซัมซุงจะเป็นเม็ดอินชัน้าซัมซุงจะเป็นเม็ดอินเวียดนามได้ว่าตัวนี้จะเป็นของล้าน้ำเข้าน้ำเข้าพานสุตรล้าวนกระนในขั้นแม่ลซัมซุงเราจะเป็นเม็ดอินเวียดนาม คันเป็นแบรนด์อื่นจะเป็นเมทูชายหน้าแต่ว่าคันเขาไปซื้อยูเวียดมามันจะเหคือกันเพราะว่าตัวนี้เป็นของลาวสุนทมซุลาวน้ำเข้าของจงลาวน้ำเข้ามันแต่มันเป็นไทยทังทีเมมซื้อยูไทยมากมันกับเป็นของไทยน้ำเข้าอันนี้เขาซื้อยูลาวมันกัเป็นส่วนซุนของลาวน้ำเข้ามีปัญหาอย่างเขาก็สามารถเข้าซื้อลาวเทานี้ได้ใช่คันสั่งมาจากไทย มันจะเข้าสูตรลาวเฮาก็ได้เพราะว่ามันคนละสูตรกันคืออยู่ลาวเฮานี่มันหักประกันปี่หลกักภายในหกเดือนนะค้เาเทาเฮ็ดหน้าจเอเตะเนาะมันจะมีหักส่วนลดการเปลี่ยนหน้าจอห้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลาเี่เาเฮ็ดจอแทๆมันเตะเนาะเขาไปเปลี่ยนจอเนี่ยเขาจะจะให้ใจ่ายได้คืนหนึงได้เป็นจอของแทะมาครับมันเลย นัเขาซื้อซัมซุงเขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเขาอยู่แล้วเนาะมีปัญหาเนี่ยเขาจึงสามารถส่งเป็นส่ว์ได้ราคานี่กับราคาซัมซุงเสูตรเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน,น่ายของศูยรราคาซัมกังเป็นสวัา Samsung ของเราแต่ละเครื่องมันออกมาจากไทยสนมอ๋อบคุณคุณโจมนี่นะเไห,นหน๋นาะ จะซื้ออยู่ไทยเนี่ยราคาแพงกว่าเยอะเก็บตับในนั้นเลยมันคือนกันซื้ออยู่ลาวก็ซื้ออยู่ไทยเนี่ยอันีมันคื่นกันหมดแต่คันซื้ออยู่จีนมันจะบูมีอะไรมัน เบองดูอันสำหรับตัวนี้อันนี้ดีเหลือเนี่ยอ๋อโอ้ทางผู้ชมอันนี้นนนกล้องดีเหลือเนาะตัวนี้มันจะมีเลนส์ถ่ายจะมีตัวนี้จะเป็นกล้องรักมันจะเป็นเลนส์โฟต้ซีถาเรา่ายตัวนี้จะเป็นเลนส์มุ่งกล้องแล้ะก็ะกมีตัวถ่ววายครับ จะได้ทั้งเีทั้งวิดีโอพร้อมกันโดยเอาคนไทยกัเดีานีมันจะได้ลายอันเรยแล้วก็ววมันจะมี ตกวที่เพิ่มมาใหม่จะเป็นมาโคตัวนี้มันทายไกลๆจะมัวเนาะอจะสำหรับทายวัตถุใกล้ๆโดยเฉพาะ <Okay. S 1> ใกล้ใกล้จะมีทายแมนทายหนังสือท้ายเอกสารอย่างทา,านยน,นี้ตัวนี้มันจะละเอียดกว่าอยู่นี่ซัมซองกล้องงามซัมซุง ออกมาจากันเนี่ยมันแหมนของเวียดมาแล้วทุกุ่นงเลยวบบบอมแมนเฮาบ่แมนของเวียดเ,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 เดย์ของลาวนำเข้ามาแต <ลำ S 2> ่ว่าผลิตนี่ลาวผลิตก็ได้อยู่แล้วไทยกับผลิตก็ได้เหมือนกันค<อ>ืออยู่ไทยมามันกับก็ได้แมนเมทิในไทยมันกับก็ได้แมนเมทินไทยแล้วไทยเขาคือลักลอบเหมนประเทศเวียดเขาผลิตแล้วเามีแดนนำมาเป็นแบงคบอมแมนเข้าใจพอมากการเว่าวเราเอ้ามา อุ้ยให้นอาได้ก็มันจะมีแบบอุ้ยเิดก่อนเดี๋ยวแจรละเดี๋ยวไปเ,เท่ยทลูกค้าทางนน้นก่อนใไนนะมีลูกค้าเข้าขมาน,นะนผูา้อมงคือตอนนี้นะเราได้ราคามันคือราคารุดกัน ส่งมือถายแล้วตัวแบบมันเป็นงผมเจบ้านของเรา,ลาเลยนะตอนนี้อยู่นี่มันขี่ลาป่ามันเกือบ mm hmm. เคืองคานคือน้องเอยจัดที่จ่าได้อีพอ่พอันเมื่อกี้โทรมาบอกว่าให้สั่งมาจากไทยล้วขอให้แต่เจ้าส่งมาแต่มันปัญหาคือน้องเลยผมมีเงินบ้านแล้วเนาะตอนนี้จัดที่จาลำบากแต่มันขาดเพื่นดโทรศัพท์น้ยนี่เอาใส่เพื่อใดก่นนะับเผื่อน,นั่นแบบต้องเสี่ยงทวงเอาเดี๋ยว ตอนนี้ก็น้อยยังมั่มันใส่เนาะพ่อนะวเราเห็นมาแล้วมันก็บหได้แพงหลายปันไหน C H สามสองล้านห้าแสนเก้าจาพันคีย์พ่อมันถึอตัวโปรโมชั่นแล้วที่เขารูดสองเสนสองเสนกันบ้านตัวนี้มันก็แม่นรูดเดยียวกั่ไัมนแม่เนี่ยตัวนี้จะเป็นโน้ตซาวโน้ตซาวเท่าไรตัวนี้จากราคาเก่าล้านสามเซนเ่าสิบนเือเลนเก่าเสนเ่ิตัวนี้รดเหลือเจล้านเก่าเซนเก่าสิบ เราทิลราคาสองพันนี่นคือกันนะคือตัวนี้มันโนตซาวอาตาตัวนี้จากเเอลานเานกัซิรล้ากเซซิตัวนี้จะเป็นแลมส2ตัวนี้แลมแปเซกิเอล่านเดียวขอคิดเงินบาทต้วนั้นี่ยดาค่เซเ่ากความจับมัน2องร้อยห้าสิบ่ามันเป็นลแลมเปร สองหมื่นสี่มันเท่ากับราคาสองหมื่นสี่ป่ายเนาะสองหมื่นสี่ป่ายมันเท่ากับราคาของเอเจ็ด้ยราคาครับสองเอสองหนึ่งบอกเอสองหนึ่งที่สองหมื่นป่ายเนาะ คิดก่อนเดี๋ยวอันเอาพอไปคิดก่อนได้ได้ครับแต่เดี๋ได้อันควาสนใจราคารุ่นใดแลเข้าเบิ้์ตามเทีของมันซัมซุงลาวนะราคาจะซ้ำกับยูหันหมดุกทุกรุ่นเลยแม่พอเอาเป็นตัวแทนของศูนย์ยูหันเขาสนใจตัวนี้เธอตัวนี้เขาสนใจมันมันก็บม่ได้ลื่นอย่างไรแต่มันความตัวนี้มันกันน้ำกันน้ำได้ แล้วก็การทายโอเนี่ยมันคือการบวสองพัน่หตัวนี้มันกล้องตัวนี้มันจะละเอียดกว่ามากเลยเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นซีโนนันกันเป็นซีดีเกมเป็นกาน์ดไป CPU มันต่างกันัน CPU อันนี้ไวดีกว <yourselves> ่าเรียกไวนั่นแบบมันวีไวบวกเขาใจร้ายเนอเดี๋ยวน้องเอ๋ยมาเสียเวลาเจ้าของงานเลยเนาะตอนนี้ได้ข้อมูลมาแล้วกำลังไปคิดว่าเขานี่ จะสั่งรุ่นไก่แท่คันจนะมา <ไป S 1> เอานี่น้องเลยอยากได้ตัวกันน้ำรอ้อนต่ว่าพี่พอเพิ่์กล้วพี่พ่อต้องเตรียมผัวเห็นอลนนี้เลยแล้วก็คันบุมติลนี้ต้องแม่นสั่งมาจากไทยแต่อีอันนี้นะ้ายังไม่ได้ข้อมูลเลยไปเบิ่งก่อนว่ะอยากก็โนซาวนะอยู่ไทยมันจะถือเท่าไหร่นะโอเคคลิปนี้ก็ม่ใจําเนียยผมมีสาล่าอย่างไรไม่แต่มาเบิ่งกล้องเบิ่งกโทรศัพท์นี่แหละเพราะว่าน้องเลยอยาก กยกได้กลองเรอคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องเอยเลยเด้อแล้วพอกันกิมนาะกปบาย